ที่อันดับหนึ่งนะครับสำหรับแฮชแท็ก อ๊อฟจีนส์เข้าป่าล่าผีครับ
อือฮึ
ก็เป็นแฮชแท็กจากซีรีส์เรื่อง Let's Fight Ghost นะฮะเป็นซีรีส์เกาหลีที่เขาเนี่ยกลับมาปัดฝุ่นแล้วก็รีเมคเป็นการประกบคู่กันระหว่างน้อง Saint_sup พงษ์
ครับ
กับน้อง OrnBNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะฮะสำหรับ Let's Fight Ghost นะฮะเป็นซีรีส์เกาหลีแนวแฟนตาซีว่าด้วยเรื่องราวของนักศึกษาหนุ่มที่มีอาชีพเสริมเป็นหมอผีว่ะ
อืม
เริ่มมีการเปิดกล้องแฟนๆก็พากันส่งกำลังใจให้กับสองนักแสดง เอ๊ะ Let's Fight Ghost นี่มันใช่เรื่อง โอ้ my เอ้ยใช่เรื่องที่ที่แทยอนเอ็มแทยังเอ่อ ทู พี เอ็ม เล่นไว้ไหมอ่ะ คุณคุณน่ะเหมือนฉันเคยดูที่นางเห็นผี แต่นางก็ไม่มีเงินนางก็เลยต้องไปรับจ็อบเป็นหมอผี เพราะว่านางสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
อืม
เนี่ยของ original ใช่จริง ๆด้วย
อ่าฮะ
โอ้ยนางหูตายแล้วเรื่องนี้หรอ เราได้เซนกับออนมาเล่น
โอเค
ฉันเคยดูค่ะ
โอ้คุณเกาหลีคุณนี่เป๊ะจริงๆนะ
แต่ นานมากแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะจำได้โอปป้าเทของฉัน
นะครับ